สวัสดีครับวีระคาร์เซอร์วิส ฟอร์ด เอเวอเรสต์ครับอาการหอนนะครับหอนอะไรหอนเดี๋ยวเรามาดูนะครับ วิ่งแล้วหอนครับวิ่งแล้วหอน เดี๋ยวเรามาทดสอบดูเลยอะไรหอนนะครับ โทรศัพท์มาทำไมตรงนี้ อ่ะ วิ่งแปดสิบ ฟอร์ด เอเวอเรสต์ครับ การวิ่งแล้วมีเสียงหอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยอะไรหอน นะครับ เฟืองท้ายครับเฟืองท้ายหอน เร่งปล่อยเร่งปล่อย เฟืองท้ายหอน อาการเฟืองท้ายหอนครับ โรคประจำตัวเป็นกันบ่อยครับเดี๋ยวจัดการให้ ซ่อมได้ครับวีระคาร์เซอร์วิส หอนแรงมาก อ่าพอ ลงท้ายหอนครับ จะจัดการนะครับรอรับได้เลยวันเดียวเสร็จนะครับ ฟอร์ด เอเวอเรสต์ครับ อาการเฟืองท้ายหอน ขิงก็เฟืองท้ายลงมา เฟืองท้ายหอนนะครับเฟืองท้ายหอนเดี๋ยว อันนั้นไม่หอนไม่หอนครับหอนเฟืองท้ายอย่างเดียวครับ ผมจะไอ้ตุ๊กตาเบากลางลูกปืนล้อเปลี่ยนไวๆเลยจะได้เอาดีแม็กเข้า วีระคาร์เซอร์วิสครับ